สวัสดีครับ สาย LOFT MODIFY ครับ นี่ผมพาเพื่อนไปชม คลิปรีวิวอีกหนึ่งคลิปครับ เป็น Ford Everest ครับ แปลงหน้าเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ Product by ที ดี เอ็น Hyper Sport แต่วันนี้พิเศษนิดนึงฮะ วันนี้จะพากัน ไปถึงร้านล้างรถเลย เดี๋ยวพาไปร้านล้างรถไปดู ก่อนล้างและหลังล้างก่อนว่ามันจะออกมาสวยประมาณไหน นะฮะนี่ ทำแบบเรียวๆนิดนึงคลิปแบบเรียวๆเลยเดี๋ยวพาไปชมครับ ระหว่างทางก็ เดี๋ยวตามกันไปชมดีกว่าเนี่ยรถอยู่ข้างหลัง รถอยู่ข้างหลังครับ
Yeah. I can't lose, I'ma pass through if I have to, teach them all like a classroom, huh? If I want it, then I get it, work hard, don't regret it, yeah, I said it, huh? Head down, I'm focused, you know this, they know this, show this, I'm blowing, keep going, showing, I'm growing, flowing and coasting, I'm owning, work hard, play hard, let the party start, can't lose when I'm giving out bars, yeah, can't lose when I'm giving out art, yeah, can't views, man, it's just the start, I will not fucking lose, swear to God, pay my dues, never lost in the views, and I'm not quitting soon, never stop what I do, I'm the boss in the room, selling socks, making moves to the top, coming soon. I can't lose this time. Yeah, I can't lose this. I ain't never slowing down, getting paid now, I'ma lay it down, I'ma say it loud, say it proud, never had a doubt. Every word out my mouth, every verb that I shout, I'ma act on it now, get it out. I gotta get it out now, I ain't losing no ground, I ain't losing no round, got no doubt. I'ma win no doubt, so just hand me the crown and go down for the count, no discount, cause this sound will hit now, hit loud, so this crowd can get down, this town's my bitch now, I'm rich now, sit down, listen up now, I'ma switch down. I just wanna hit 'em with a little bit of rap trap, drop tops, I cannot stop when I pop off, like a sawed off, flip flop, it's a lost cause, I get lost hard, cause I'm hot like a cluster.
I can't lose this time.
รถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปร้านกันดีกว่า ไปดูรีวิวรายละเอียดล้อครับ รายละเอียดล้อรายละเอียดชุดแต่งเรื่อง ความสูงรายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆของรถครับ กลับไปที่ร้านกันดีกว่า อืม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย สีแดงสดๆ กลับมาถึงร้านเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับ detail รายละเอียดทั้งหมดรายละเอียดต่างๆของคันนี้ว่า ทำอะไรไปบ้างนะฮะทำอะไรไปบ้าง แล้วขอสวิตช์กล้องกลับไปดูที่ตัวรถก่อน โอเคสวิตช์กลับมาละ สวิตช์กล้องกลับมาเรียบร้อย คันนี้เป็น Ford Everest ครับ Ford Everest สามจุดสอง Titanium ใส่ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit Product by ที ที เอ็น Hyper Sport ครับ ในชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Everest มีอะไรบ้างครับ ก็มีชุดหัวด้านหน้าครับ ก็จะมีไล่มาเลยตั้งแต่ กันชนหน้ากระจังหน้านะครับ แล้วก็มีไฟหน้าหนึ่งคู่ บังโคลนบังโคลนซ้ายขวาครับ ตัวนี้ถอดออกไปเลย ของเก่าถอดออกครับ ใส่ของใหม่เข้าไปครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส หนาสามมิลครับ ต่อมาด้วยฝากระโปรงหน้าครับ ฝากระโปรงหน้าเป็นงานไฟเบอร์ครับ เนื่องจากมีข้อจำกัด ในเรื่องของความร้อนครับ ก็เลยต้องทำเป็นไฟเบอร์ครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เรื่อง เหลี่ยมสันคมต่างๆครับ นี่ครับดูช่องไฟ ช่องไฟครับ ช่องระหว่างหน้ากระจังครับ ดูแก็บต่างๆครับ ระหว่างไฟกับระหว่าง ฝากระโปรงนะฮะ แล้วก็ระหว่างตัวบังโคลนหน้า ร่องแก็บต่างๆก็งดงามครับ ด้านบนเป็นสกู๊ปครับ สกู๊ปฝากระโปรงหน้า ตัวนี้ไม่ได้แปะนะครับ คือเอาขึ้นรูปทั้งรูป แล้วก็เจาะ เจาะรูใช้งานได้จริงครับ ระบายความร้อนได้ครับ คันนี้สเปคไฟหน้า เป็น ยู เอส Spec ครับ ก็เพิ่มเติมจากชุดปกติธรรมดามา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ รายละเอียดข้างในก็จะมีโคมเป็นโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็มีทับทิม ตรงนี้เป็นเส้น daytime มีเส้น daytime ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยว มีโลโก้ ที จี เอ็น Hyper Sport อยู่ด้านล่างครับ ของแท้แน่นอน นี่ครับ Product by ครับ Custom by F Sport ครับ ภูเก็ต เมืองทองออโต้ซาว ด้านล่างก็เพิ่มเติมครับ เป็นไฟตัดหมอก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ แอล อี ดี ห้า ดวงครับ เป็น Daytime เป็นไฟเลี้ยวในตัวครับ จุดเซ็นเซอร์ต่างๆ เจาะอยู่ใช้งานได้ตามปกติครับ เซ็นเซอร์ไม่ได้ถอดออกครับ ก็เอากลับมาเจาะใช้งานได้ปกติครับ ครับ ก็ มาดูเรื่องความสูงครับ ด้านในใช้ปีกนกเดิมครับ คันนี้ก็ปรับความสูงขึ้นมาประมาณ สิบ มิลครับ โดยการใช้รองก้อนปรับความสูงขึ้นมา ก็ ให้ทรงมัน ด้านหน้าและด้านหลังมันเท่ากันครับ ก็จะไปแบบล่ำๆเตี้ยๆแบบนี้ฮะ ลูกค้าอุดร ก็เจ้าของเดียวกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีแดงครับ เครื่อง วี แปด สไลด์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Ranger กลับไปก็สไลด์ Everest กลับมาให้ทำต่อเลยครับ สุดจริงๆฮะ ล้อก็จะเป็น เอ็ก เอฟ Off-Road ครับ ขอบ ยี่สิบคูณสิบสองลบสี่สิบสี่ ครับ สเปคยอดฮิตฮะ ยางเป็นแอมครับ สามศูนย์ห้า ห้าห้ายี่สิบ ครับ แอม เอ ที เหมาะกับรถ ใช้งานครับ วิ่งหล่อๆ เสียงไม่ดังครับ ด้านหลังในชุดก็จะมีเพิ่มมาก็คือเป็นตัว ตัวไวบอรี่ข้างฮะ ก็เป็นโป่งแปะเข้าไป โดยการ ยิงซิลิโคนขอบครับ จะเนียนไปไหนครับ ก็เพื่อให้มันรับกับตัว ตัวล้อนะครับ ตัวล้อที่ออฟเซ็ตมันกว้าง แล้วก็ตัวล้อที่กว้าง ก็จะมีชุดนี้หนึ่งตัวครับ ครอบบังโคลนหลัง ครอบมันถึงกันชนเลยนะครับ นี่ครับ ด้านล่างคันนี้ใส่ท่อ เอช เค เอส ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เอช เค เอส for Everest สนใจติดต่อได้ครับ พร้อมติดตั้ง แล้วก็ทำแบบนี้ก็ขาดไม่ได้ครับ ลายเซ็น Loft Modify อย่างเดียวครับ สนใจงานสวยๆแบบนี้ครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ Loft Modify รังสิตคลองหนึ่งครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ ครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เต้ Loft Modify ครับ เจ้าสำนัก ส่วนผม ศูนย์ เก้า สอง ครับ สอง หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด ครับ ต่าย Loft Modify มีข้อสงสัยอะไรสอบถามมาได้ครับ โทรมาสอบถามได้ หรือว่าจะแชทมาทางเพจของร้านก็ได้ครับ Facebook Loft Modify ครับ ตอบข้อสงสัยให้ได้ครับ ชุดนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ชุด Everest Convert to เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็เตรียมรถส่งลูกค้าสไลด์กลับอุดร หรือว่าลูกค้ามาขับกลับก็เดี๋ยวไว้เราดูกันอ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งครับ แจ้งพิกัดร้านหน่อยนี่ครับร้าน Loft Modify ครับ ฝั่งนู้นก็โรงพยาบาลเปาโลครับ ฝั่งนู้นโรงพยาบาลเปาโล อยู่ตรงนู้นจะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเลียบคลองครับ ฝั่งนี้ก็จะมาจากสะพานแดง ตรงนี้เป็นศาลเจ้าพ่อ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าพ่อครับผมชี้ไม่ถูกละตรงนี้ตรงนี้ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียวิ่งจากสะพานแดงก็เลาะมาเรื่อยๆเลยครับ ถนนเส้นนี้ก็จะวิ่งทะลุยาวไปถึงวิภาวดีครับ ทางมาร้านสะดวกสบายครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ทุกท่านรับชมครับ สวัสดีครับ